สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคน
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนตอนนี้เวลาแปดโมงเช้าจ้าพี่น้องจ้า โอ้ย สวยงามบ่ค่ะ นี่คือเวลาแปดโมงเช้า หิมะเต็มเลยจ้า สวยงามบ่ค่ะ อืม <laughs> หิมะหลายแบบนี้ต้องรีบไปกวาดนะคะ บ่ซั้นนะ ถ้า อากาศ หนาวมาอีกครั้งหนึ่ง หรือว่าอากาศร้อนแล้วก็ละลายแล้วอากาศหนาวมาอีกมันจะลื่นนะคะ โอ้ยสวยงามมาก <laughs> ความสวยงามนะคะ ว้าว เปิดประตูแทบไม่ได้เลยนะจ๊ะ ขณะนี้เวลาแปดโมงเช้านะคะโอ้ย โอ้ย สวยงามมากจ้า <laughs> เห็นไหมคะ โอ้ย หนามากเลย ฝ่ามือนึงได้อะคิดว่า เห็นไหมคะ โอ้โหสวยงามค่ะ สวยงามดังปุยฝ้ายนะคะทุกคน ความสุขมากๆ อากาศเย็นสบาย ดีนะคะ ไม่มีเอ่อ ไม่มีลม ลมนิด ถ้ามีลมมันจะหนาวมากอะค่ะ อันนี้กำลังดี โอเคค่ะ เอาบรรยากาศมาให้ดูแล้วนะคะ เห็นไหมคะทุกคน โอ้ โอ้หิมะ เดี๋ยวก็ต้องไปเก็บกวาดนะจ๊ะ
พอเฮาย้ายเข้ามาในบ้านหลังนี้นะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ก่อนที่เฮาจะ ตกแต่งหรือเฮ็ดอิหยังนะคะ อาเปรี้ยวให้คนมา แฟนเปรี้ยวค่ะ ให้คนมา besiktning besiktning นี่คือมาตรวจสอบสภาพบ้านค่ะ ก่อนที่เฮาจะอยู่เข้ามาอยู่ในบ้านนะคะ อยู่นี่ เขาจะให้ตรวจสอบบ้านก่อนว่าบ้านของเฮามีปัญหาอิหยัง ใหญ่หรือเปล่า มีการซ่อมแซม เฮาต้องซ่อมแซมอิหยัง เขาก็จะมาตรวจเช็คให้อีกครั้งหนึ่ง เหมือนเฮาเอารถไปตรวจสอบสภาพแม่นบ่คะ ว่ารถของเฮาก่อนจะออกเดินทางก่อนจะไปไสมาไส รถเฮามีปัญหาอิหยังบ่ ชำรุดอิหยังบ่ บ้านก็คือกันค่ะพี่น้อง การที่เฮาซื้อบ้าน ซื้อห้อง หรือซื้ออิหยัง เฮาก็ต้องอ่ามาให้คนที่เขามีความเชี่ยวชาญชำนาญ มา besiktning นะคะ มาเบิ่งให้จั่งซี้นะคะ พอเขามาเบิ่งให้เนาะค่ะ เขาก็บอกว่า อ่าในห้องเฮาเนี่ยค่ะ มีจุดใดที่เราจะต้องเปลี่ยนบ่แม่นเปลี่ยนในกระทันหันนะคะ ในอนาคตค่ะ สอง ปีถึง สาม ปี คุณก็ต้องเปลี่ยนนะบ่ซั้นบ้านจะอาจจะเกิดเชื้อราจังซี่นะคะ คือของใต้ดินนั่นเองนะคะอ่าบ่ได้เป็นอีหยังที่ร้ายแรงบ้านอีหยังทุกสิ่งทุกอย่างเขามาตรวจสอบเขาก็บอกว่าผ่านนะคะ เขาจะมาตรวจสอบให้เราจะใช้เวลาแค่ สิบห้า นาที สี่พัน ครูเนอร์ค่ะพี่น้อง ถึง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทบ้านเฮาประมาณนั้นล่ะค่ะ นี่คือราคา besiktning ภายในเวลา สิบห้า นาทีนะคะพี่น้อง เขามาตรวจสอบให้เฮานะคะ การซื้อบ้านเฮาก็ต้องมีเงินสำรองอย่างต่ำอ่า หนึ่งแสนหรือ สองแสน ครูเนอร์นะคะ กับประมาณ หกแสน บาทนะคะ ไว้เพื่อจะมีอีหยังชำรุด มันแน่นอนอยู่แล้วค่ะ การที่เฮาซื้อบ้านซื้อของเก่าเฮาเฮาอาจจะโชคดีภายในปีหนึ่งบ่ต้องเปลี่ยนอีหยังเลยหลังจากปีที่สองปีที่สามบ้านบางอย่างอาจจะได้เปลี่ยนหลังคาอาจจะได้เปลี่ยนพื้นจังซี่นะคะ แต่บ้านหลังนี้เปรี้ยวโชคดีนะคะเปรี้ยวเบิ่งแล้วก่อนที่เปรี้ยวจะซื้อบ้านหลังนี้ได้ถูกเปลี่ยนหลังคามาแล้วนั่นแหละค่ะคือความโชคดีของหมู่เฮาเพราะหลังคานะคะถ้าเปลี่ยนจะอยู่ในราคาที่หนึ่ง หนึ่งแสนถึงสองแสนนะคะแล้วแต่สภาพค่ะกะหนึ่งแสนสองแสนอันครูเนอร์นั่นเองนะคะกับประมาณ สามแสนถึง ห้าแสนหกแสนบาทบ้านเฮาแล้วแต่สภาพบ้านแล้วแต่การชำรุดว่าเป็นจังใดแน่ชำรุดหน่อยชำรุดหลายจังซี่นะคะนั่นแหละค่ะพี่น้องจ๋าวิดีโอนี้เปียวกะมาเว้าเกี่ยวกับ ขั้นพื้นฐานที่เฮาย้ายเข้ามาเฮาต้องมาเปลี่ยนสภาพอีหยังแน่แล้วมาติดตามวิดีโอต่อไปค่ะว่าเปียวจะมาเว้าเกี่ยวกับอีหยังเปียวจะมาให้ความรู้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับบ้านเช่นเดิมนะคะวิดีโอที่เปียวเฮ็ดขึ้นมาเพื่อนะคะเน้นเพื่อเป็นความรู้ให้พ่อแม่พี่น้องที่สนใจอยากซื้อบ้านอยากมีพื้นที่เป็นของตัวเองนะคะ วันนี้เฮายังทันได้มีโอกาสแต่ในอนาคตข้างหน้ามันอยู่ที่ตัวของคุณค่ะว่าคุณจะไปถึงจุดมุ่งหมายหรือเป้าหมายของคุณไหมถ้าคุณอยากรู้ว่าเปรี้ยวทำอย่างไรแล้วเปรี้ยวมีบ้านเป็นของตัวเองสามารถกลับไปย้อนดูคลิปได้นะคะ เปรี้ยวขอขอบคุณทุกคนนะคะแล้วก็เป็นกำลังแรงใจให้พ่อแม่พี่น้องที่กำลังสนใจอยากมีบ้านเป็นของตัวเองก็สู้ๆนะคะความฝันไม่เกินการฝันบ่ไกลเกินเอื้อมถ้าคุณจะพยายามแล้วก็มุ่งมั่นค่ะขอให้คุณมีเป้าหมายแล้วก็สู้ค่ะพี่น้องค่ะเปียวเป็นกำลังใจให้พ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนนะคะสู้ๆเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องสวัสดีค่ะบ๊ายบายจ้า